สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พวกผม Re Yuuki TV นะครับ ในช่วงรีแกะ อี พี ที่ สิบสาม นะฮะ วันนี้เราจะมาแกะเช็คพัสดุหนังสือกันอีกตามเคยนะครับผม อ่า เรื่องนี้ก็จะเป็นผลงานของคนไทยนะฮะ ที่ผมติดตามมาแล้ว สัก สามสี่เล่มนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะให้ดูกันนะฮะ ตอนนี้ก็กำลังแกะอยู่นะฮะ อืม โอเค เอาเชือกนี้ออกแล้ว ต่อไปก็แกะกล่องนะฮะ แกะกล่องอย่างระวังนะฮะ ของมันเยอะ โอเค ด้านนี้มั่ง มาชึบ อ่า ออกมาแล้วนะครับผม ในกล่องก็จะเจอพบ พบอะไรนะ กระเป๋าผ้านะครับผม เอาไว้ใส่ของนะ ของคุณนิวไม่จิ๋วนะฮะ แล้วก็พร้อมลายเซ็นด้วยนะครับผม อ่า ประมาณนี้นะฮะ แล้วต่อไปก็จะเป็นปฏิทินนะครับผม สองพันยี่สิบสาม เอาไว้ใช้ ใช้ดูปีหน้านะฮะ อันนี้ อ่า นะฮะ อุ้ย มาตั้งสองอันเลยเนี่ย โอ้โห อะไรกันนี่ มาสองอันเลย ว้าว แล้วก็หนังสือนิยายเล่มใหญ่มากเลยนะครับผม ของคุณนิวไม่จิ๋วนะ เออ นะฮะ เรื่องนี้นะฮะ เป็นผลงานชิ้นที่สี่ที่ทำมาเป็นรูปเล่มนะฮะ ของคุณนิวไม่จิ๋วนะ เออ นะครับผม เรื่องนี้ก็จะเป็นแนวซอมบี้นะครับผม ที่ผมเห็นตัวอย่างคร่าวๆน่าจะเป็นแนวซอมบี้แหละนะฮะ นิยายเรื่องนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูคำโปรยด้านหลังกันนะฮะ ไหนดูซิคำโปรยด้านหลัง คำโปรยนะฮะ พลังซอมบี้ที่ได้มานั้น คือคำสาปหรือพระพรกันแน่นะครับผม ความหวังดับวูบจนไม่เหลือ แม้แต่แสงสุดท้าย ราวกับว่าตัวเองกำลังเดินอยู่ในอุโมงค์ไร้แสงสว่างและไร้สิ้นสุดนะครับผม ใช่ป่าวะ ไร้สิ้นสุด พวกซอมบี้ต่างคอย จะได้กัดกิน เนื้อมนุษย์ ราวกับเครื่องจักรที่ไม่มีวันเหนื่อย ไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็มีแต่ผู้มันอยู่เต็มไปหมดนะครับผม แต่ความหวังก็ยังไม่หมดสิ้น เมื่อผมสามารถเอาชนะเชื้อไวรัสตัวนี้ได้ ถ้าให้ร่างกายของผมเกิดกลายพันธุ์และสามารถ แปลงกายเป็นซอมบี้ได้ตามใจต้องการ นั่นทำให้ผม วิวัฒนาการไปอีกขั้น กลายเป็นกุญแจสำคัญในการช่วยเหลือ มวลมนุษยชาติได้ คำโปรยแม่งโคตรดีนะฮะ โอ้โห นิยายแม่งเล่มโคตรหนานะฮะ เสียร้อยกว่าบาทนี่ก็ น่าจะถือว่าคุ้มอยู่นะ อืม ใหญ่ เอ้ย ขนาดเล่มหนากว่า นิยายครั้งที่แล้วที่ผมซื้อมาอีกนะ เออ เรื่องนี้ นะครับผม เดี๋ยวเราแกะ <laughs> แกะซีลดูนะฮะ อือหือ นะครับผม เออ อืม แกะแล้วนะฮะ ตอนนี้ ไหนเปิดดูซิ อ่า มีกระดาษรองรับด้วยนะฮะ อุ้ย มีกระดาษภาพอาร์ตมันด้วย เอาเรื่องนะ เอาเรื่องอยู่นะ ภาพอาร์ตนี่โคตรสวยเลยนะฮะ ภาพแต่งงานแล้วก็มีซอมบี้ล้อมรอบนะฮะ แล้วก็ แม่ยืนแอคอย่างเท่นะฮะ แม่ ภาพนะฮะ ว้าว ภาพเป็นโคตรสวยนะฮะ แม่ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็จะมีโปสการ์ด แล้วก็ ที่คั่นหนังสือมาให้ด้วยนะ สำหรับ ในนิยายตัวนี้นะ อืม นี่นะฮะ ที่คั่นหนังสือนะฮะ มีสี่ลายนะครับผม แล้วก็โปสการ์ดก็จะมี สี่ใบเหมือนกันนะฮะ อ่า แล้วก็ภาพนี้ก็จะพิเศษหน่อยหนึ่งนะ เพราะว่า คุณนิวเนี่ยเขาเป็นคนวาดเองนะฮะ อันนี้ ส่วนอันนี้ก็น่าจะจ้างคนอื่นวาดนะฮะ ผมบอกเลยนะฮะ ตรงนี้ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะฮะ ในราคา สี่ร้อย ยี่สิบเก้า บาทนะ อืม คุ้มอยู่ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับ ของ ของแถมในตัวเล่มนะ แล้วก็นิยายนะฮะ แล้วต่อไปเนี่ยเราก็ จะแกะ <laughs> ไอ้นี่นะครับผม น่าจะเป็นโปสเตอร์แหละนะครับผม เดี๋ยวเราดูซิว่ามีภาพอะไรนะฮะ ขอแกะก่อนแล้วกันนะฮะ ไหนดูซิมีภาพอะไร อ่า ภาพ UNDEADWAR นะฮะ สงครามคนเป็นนะ ภาพนี่จะน่าจะตามโปสการ์ดเลยนะครับผม โอเค มีสามใบนะฮะ ขอบคุณคุณนิวไม่จิ๋วนะฮะ ที่ส่งให้มานะครับผม ภาพสวยมากเลยนะฮะ โอเค ขอเก็บก่อนนะฮะ ขอม้วนเก็บก่อนนะฮะ โอเค ม้วนวางไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะกับการแกะกล่องใน part นี้นะครับผม ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Re Yuuki TV ด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมไปติดตามเพจของผมนะฮะ ผมจะได้โพสต์อะไรเกี่ยวกับหนังสือนะครับผม อ่า ถ้าใครสนใจซื้อเนี่ยก็สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจนิวไม่จิ๋วนะฮะ บ๊ายบายครับผม